บุญฉุกละหุก ที่เราต้องรีบ ช่วยเหลือพี่น้อง ผองไทยทั้งหลายเนี่ย เพื่อมนุษย์ตกทุกข์ได้ยากโดยเฉพาะ ประสบ อุทกภัยภัยน้ำท่วม ในคราวนี้ตั้ง3 ครั้ง เราต้องมาช่วยกันนะจ๊ะ แต่แปลกเขาไปไหนก็ไม่ทราบนะ หรือช่วยทีเดียวแล้วหายไปเลย แต่เราทำอย่างต่อเนื่อง ทำไปเรื่อยๆ เท่าที่เราจะทำได้ ไม่ใช่แปลว่าเรารวยมาก แต่ว่าเราอยากรวย <laughs> ตอนนี้อยู่ในระดับความอยาก แต่ยังไม่ได้รวย รวยแต่น้ำใจ หัวใจ ก็ชักชวนคนโน้นคนนี้มา เพราะเราเห็นพี่น้องของไทยเราเนี่ย ประสบภัย พิบัติโดยอุทกภัยแล้ว เราทนไม่ได้ ใครทนได้ ทนไม่ได้
เธอทำได้แต่ฉันทำไม่ได้ เธอทนได้แต่ฉันทนไม่ได้
ฉันยอมไม่ได้
เธอทำได้แต่ฉันทำไม่ได้ เธอทนได้แต่ฉันทนไม่ได้
ฉันยอมไม่ได้
โบสถ์แช่น้ำ พุทธบทบิณฑบาตลำบาก แล้วที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันเนี่ย น้ำเชี่ยวกราก ออกไปบิณฑบาต3กลับมา1อีก2หายไปกับสายน้ำไม่ทราบว่าหาเจอแล้วหรือยัง นี่จ้ะ และเด็กๆตัวเล็กๆอะไรที่พักพิง นอนบนเรือเนี่ย บางคนก็อดอาหาร บางคนบอก พี่น้องจ๋าลาก่อน แล้วก็ หาทาง ที่จะเดินทางออกจากกายมนุษย์หยาบ ออกไปก่อนเลย นี่ รีบเดินทางไปสู่ปรโลก ก่อนเวลาอันควรเลยเนี่ย เพราะว่าโอ้โห มันอดเนี่ย <laughs> มันลำบาก อดทั้งอาหารทั้งอะไรสารพัด แล้วก็คนก็ แรงน้ำใจกันไม่ค่อยจะไปช่วยกันไปทราบอยู่ไหนกันเนี่ย คือถ้าหากว่ามันไม่อดเนี่ยนะ <laughs> มีคนมาช่วยเหลือมันก็พอจะทนได้ <laughs> อดทนเนี่ยหมายความว่าถ้าทน <laughs> ทนแล้วมันไม่อดนี่ทนได้ไหม ถ้าทนแล้วอด <laughs> นี่อาจารย์ เราต้องไปช่วยกัน <laughs> ต้องช่วยกันครูไม่ใหญ่ก็ไม่ทราบจะไปหารือใครต้องหารือกับตัวเล็กๆว่าลูกว่าไงจ๊ะตัวเล็กๆเนี่ยเขาน้ำท่วมมาแล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่พระเพลอะลำบากมาก เล็กๆยืนยันว่า
ตัวเล็กๆก็ช่วยได้